สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่หมูกระทะมหาชน สาขาประตูน้ำพระอินทร์นะครับ วันนี้จะพามากินหมูกระทะอร่อยๆ เห็นเขารีวิวกันเยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยมากินเลย เดี๋ยวนี้พาไปชิมกันเลย หมูกระทะมหาชนนะครับเขาขายเป็นชุดนะครับ ชุดละสองร้อยบาท ซื้อสองชุดแถมหนึ่งชุดนะครับ และก็มีเมนูเสริมด้วยนะครับ โอเคทุกคนหมูมาแล้ว โอ้ย นี่กินกันสี่คนจริงไหมเนี่ย
เอาไว้ทางโน้นไปถ้วยหนึ่งผัก
เยอะมาก หมดไหมเนี่ย
เอ้ยแจ๋ว
เอาเอาไว้ตรงนู้น น้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบ feel ไทยๆอ่ะนะ ใครชอบน้ำจิ้มแบบว่าพริกเยอะๆกระเทียมเยอะๆเนี่ย ทีเด็ดเลยคล้ายๆซีฟู้ดครับ ทุกคนครับระหว่างรอเตาถ่านเดือดนะ เราก็เช็คอินรอเลยครับ เช็คอินร้านนะ เราก็จะได้แถม S หนึ่งขวดฟรี เมื่อกี้ผมแชร์หน้าเพจให้แล้วนะครับ เพิ่งเจอเพิ่งเจอครับ น้ำซุปเริ่มลงแล้วนะทุกคน อืมโดนกระทะร้อนๆ หอมมากเลยครับ อืมเอาล่ะเราจะเอามันจีก่อนนะครับ กันกระทะไหม้นะ เอาไอเอากุ้งกุ้งขึ้นมา กุ้งขึ้นมาใส่หน่อย โอ้โห ตัวเบัลเริ่ม นี่เดี๋ยวเอามันจีก่อนนะครับ เอามันยียีให้ทั่วๆนะ กินหมูกระทะให้อร่อยต้องเอามันยีให้ทั่วๆเลย โอ้จานเติ้ลจานเติ้ลจะถ่ายแล้วจานเติ้ล
ถ่ายกระทะ ถ่ายตอนที่
ไอ้จานเติ้ลจะกินแล้วนะ นี่ อื้อหือเป็นไงเป็นไง <laughs> ได้แล้วใครจะชิมคนต่อไปมีไหมเดี๋ยวผมชิมคนสุดท้าย ดาวจะชิมแล้วนะครับ ดาวจะชิมแล้วนะ
ถ่ายน้ำจิ้มไหม
อะไรถ่ายอยู่ถ่ายอยู่น้ำจิ้มเข้มข้นมากเลยสีสวยมากเลยอ้าวเต็มเต็มครับหาบเข้าไป เผ็ดไหม อร่อยใช่ไหม โอเค นุ่มๆนะหมูนุ่มๆนะ นี่กำลังย่างกำลังเดือดกำลังเดือด อืมเดี๋ยวตับสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชิม ชิมเองแล้วนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันครับเพื่อนๆ ฉ่ำๆไปนะฉ่ำๆเลย เอาถือหน่อยถือหน่อย มา เอา มามาว่านจู้ที่ อืมหนึ่งแจ๊บหนึ่งแจ๊บ <laughs> ควันฉุยควันโอ้เดือด เดือด อืม หมูสามชั้นต้องย่างให้เกรียมๆหน่อยนะให้ย่างให้เกรียมๆอืม
ใส่ข้าวนี่
ย่างให้เกรียมๆนะ สามชั้นเกรียมๆฟินที่สุดแล้วครับทุกคน อืม มาแล้วทีเด็ดอืมข้าว
อืม ครับ
อืมของของดีของดี อื
มันไม่มันไม่ได้เหมือนพวก
ม
รถตลาด
เกรียมๆ อืม วางบนข้าวเลยวางบนข้าว น้ำจิ้มหน่อย
ในฝั่งนี้มีอีกนะผักไม่ต้มเลย
อืม
อยู่บ้านคนเดียวหลังมันเริ่ม
เอาละข้าวกับไข่ตุ๋นของจานเต้ยนะครับ เดี๋ยวจานเต้ยกินโชว์ หนึ่งคำใหญ่ๆหนึ่งคำใหญ่ๆ หนึ่งคำใหญ่ๆเลย
ไปลาด
อื้อหือ อื้อหือเต็มเต็มคำ
เหลือแล้วคนเดียว
กินดูเดือดกับผมเยอะเลย
กูได้กินอะไรที่ไหนตั้งแต่เช้า
ไม่ต้องงงนะครับที่เราหน้าตาเหมือนกันและก็เสียงเหมือนกันเพราะว่านั่นคือพี่ชายฝาแฝดของผมเอง
เดี๋ยวพาต่อ กุ้งตัวเบลเริ่ม
กุ้งตัวใหญ่ถูกใจดาว
มาถ่ายคน
กล้า
อิ่มไม่ไหวแล้ว
กล้ามา
โอ้ยสุดท้ายไม่หมดนะครับเพื่อนๆ
โอเค <laughs> เอาไปคลิปด้วยกันโอเควันนี้นะครับมากินหมูกระทะมหาชนก็ อร่อยดีแล้วก็คุ้มค่าหมดไปห้าร้อยห้าบาท อันนี้ก็ยังไงติดตามนะครับฝากกดแชร์กด subscribe เดี๋ยวยังไงเราไปกินที่ไหนเราจะถ่ายด้วยโอเค